ฮะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกระสุนแช่น้ำนะครับ ว่า จะยิงออกไหมนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกัน
เจ้านายจะมาจัดการ
เป็นลูกกระสุน
ฮะ
ซ้อมนะครับผม
ฉันต้องไปช่วยกระต่าย
กระสุนซ้อม
ฮะ
กระสุนจริงผมจะ ไม่ค่อยรีวิวละเอาเก็บไว้ใช้บ้างนี่ฮะกระสุนซ้อม นี่ครับ ขนาด9 มม.นะครับ ลงไปเลย3 นัด นี่ครับ
อยู่เนาะ
แช่ไว้
มีกระต่ายถูกจับไว้บนรถอ่ะ
สัก 2-3 ชั่วโมง แต่จริงผมลืมน่าจะแช่ไว้แต่เมื่อคืนนึงจะดีครับว่าแช่1คืนจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะลองทำกระสุนลูกซองดูว่าแช่1คืนจะเป็นยังไงนะครับแต่อันนี้ผม
ความช่วยเหลือ
แช่ลูกกระสุนขนาด9ดูก่อนว่าจะสับแตกไหมนะครับเดี๋ยวมาชมกันนะฮะ อีกประมาณสัก2ชั่วโมง เดี๋ยวผมจะ ไปทำการ
การ
ยิงให้ดูนะครับผมว่า
เอาเลย
จะยิงแตกไหม โอเคครับนี่ลงไปน้ำแล้วนะ
เราต้องหาทางเปิดประตูให้ได้
นี่ครับแช่ไว้เลย
ได้
ปิดฝาไว้เลยนะฮะ
คุณแม็กซ์อาจช่วยได้
เขย่าเลยให้เผื่อให้น้ำคงน้ำเข้ามีอากาศไม่เหมือนชิคเก็ตกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
เขาไม่ช่วยหรอก
ทำไม
เป็นไงครับนี่อยู่ในนี้นะ
เขาเป็นคนขังกระต่ายไว้ในรถอะ
นี่ครับ มีกระสุนไหมนี่3 นัดนะ
ทำไงดี
โอเคแค่นี้ครับเดี๋ยวไปลองยิงกันว่าจะแตกไหม
ทำไงดี
โอเค สวัสดีครับผม
ดึงหัวแขว